อันยอง สวัสดีครับทุกคนเผลอแป๊บเดียวก็จะหมดปี 2025 กันนะครับ ปีนี้วงการเพลงเกาหลีก็เดือดเหมือนเช่นเคย โดยในคลิปนี้โอติ่งไม่ได้จะมาจัดอันดับชาร์ตเพลงทั่วไป เพราะเราไปขุดข้อมูลมาใน 10 อันดับเพลงที่ชาวเน็ตเกาหลีค้นหาใน Google มากที่สุดประจำปี 2025 เพลงไหนที่คนอยากทราบเนื้อเพลง หรือเพลงไหนที่เป็นไวรัลจนคนต้องไป search Google ไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชมทั้ง 10 อันดับนี้ ขอเชิญชวนทุกคนไปโหวตรางวัลประจำปีของช่องโอติ่งใน K-POP Awards ปี 2025 และมารอรุ้นผลกันว่าศิลปินคนไหนหรือเพลงไหนเป็นที่สุดของปีนี้ทางช่องโอติ่งโดยกดลิงก์ Google Form ที่ Description เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 If I Say I Love You โดยหนุ่มๆข้างบ้าน BOYNEXTDOOR เพลงนี้มาในสไตล์ที่สดใสฟังง่ายตามสไตล์ของวง แต่แฝงไปด้วยความขี้เล่น เนื้อหาเกี่ยวกับการรวบรวมความกล้าในการสารภาพรักแค่วันนี้เท่านั้น ท่อนฮุกก็ติดหูจนกลายเป็นไวรัลใน TikTok เกาหลี ซึ่งสามารถขึ้นอันดับในชาร์ตเมลอนและติดท็อป 10 บน Melon Daily Chart นานกว่า 4 สัปดาห์ อีกทั้งยังได้ถ้วยรายการเพลงเป็นครั้งแรกของวงกับรายการ M Countdown ก่อนจะได้อีกถ้วยจากอินกิกาโย เพลงนี้ยังได้ทำสถิติ New High ให้กับวง BOYNEXTDOOR โดยขึ้นอันดับ 9 บน Melon Weekly Chart และอันดับ 5 บน Download Chart อีกด้วย
오늘만 I love you 愛してる사랑해
อันดับที่ 9 I'm Firefly
나는 내가 빛나는 별인 줄 알았어요. 한 번도
อันดับที่ 9 มาแรงเงียบๆ แต่กินเรียบทุกคาราโอเกะกับเพลง I'm Firefly ของ Hwang Garam เพลงนี้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหลังจากปล่อยมาเมื่อปี 2024 เพราะเนื้อเพลงให้กำลังใจคนทำงาน เปรียบตัวเองเหมือนหิ่งห้อยในเมืองใหญ่ ชาวเน็ตเกาหลีจึงค้นหาเนื้อเพลงนี้กันเยอะเพราะอินมากๆ โดยนักแสดงจองแฮอินยังได้เอาเพลงนี้มาร้อง cover ในรายการ Good Day และในงานแฟนมีตติ้งของตัวเองด้วย
나는 내가 빛나는 별인 줄 알았어요.
โดยเพลงนี้ครองอันดับ 1 ใน TJ Karaoke Chart นานถึง 2 เดือนติดต่อกัน และไต่ขึ้นมา Top 5 ใน Genie Music Chart ในช่วงหน้าหนาวด้วย
괜찮아. 난 빛날 테니까.
ต่อกันที่อันดับ 8 Famous เพลงเดบิวต์จากวงน้องใหม่ All Day Project วง co-ed group ชายหญิงจากค่าย The Black Label ที่เปิดตัวร้อนแรงตั้งแต่เพลงแรก
Don't you try me, I want some more. Don't you claim that we on the floor.
เพลงแนวฮิปฮอป beat มันๆ เนื้อหาเสียดสีสังคมสำหรับคนที่อยากดังในโซเชียล โดยท่อนฮุก We Ain't Even Famous กลายเป็นไวรัลทั่ว TikTok และถูกใช้ในรีลจากบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เกาหลี จนคนที่ไม่รู้จักวงนี้ต้องหา search ว่าเพลงนี้ชื่อว่าอะไร โดยสถิติเพลงนี้ทำให้วง All Day Project คว้ารางวัลจากรายการ M Countdown หลังจากการเดบิวต์เพียง 10 วัน ก่อนจะได้อีก 2 ถ้วยจาก Show Music Call และ Inkigayo เพลงนี้ยังทำ Real Time All Kill ขึ้นอันดับ 1 ทุกชาร์ตเพลงหลักของเกาหลี โดยยังติด Top 10 Melon ซึ่งถือว่าเป็นเพลงเดบิวต์ในรอบ 9 ปี จากฝีมือโปรดิวเซอร์เท็ดดี้ที่สามารถทำได้ต่อจากวง Blackpink ไม่เพียงแค่นั้นเพลงนี้ยังไปติด viral chart บน Spotify Korea ซึ่งเป็นการตอกย้ำสถานะวงน้องใหม่ที่มาแรงและน่าจับตามองที่สุดวงหนึ่งในปี 2025 นอกจากนี้เพลงนี้ยังติดอยู่ในเพลย์ลิสต์ Top Songs of 2025 Korea ของ Apple Music อีกด้วย
Don't you try me, I want some more. Don't you play man, we on the floor.
อันดับที่ 7 ปั่นประสาทสุดๆ กับเพลง Spin the Wheel ของแรปเปอร์ Mushvenom ผู้มี flow เป็นเอกลักษณ์ featuring กับ อีบักซาหรือดร.ลีตำนานนักร้องแนวเทคโนทรอตขวัญใจชาวเกาหลี
돌려 돌려 돌림판 이젠 나의 보너스 타임 본의 아니게 이뤄져버린
เพลงฮิปฮอปจังหวะกวนๆที่เอาเรื่องดวงและการเสี่ยงโชคมาล้อเลียน ซึ่งเนื้อเพลงท่อนฮุกซึ่งแปลว่าหมุนเลยหมุนเลยวงล้อเสี่ยงโชค กลายเป็นมีมทั่วบ้านทั่วเมืองที่คนเกาหลีเอาไปเล่นกัน เวลาที่ตัดสินใจอะไรไม่ได้ โดยมีที่มาจากมีมดังวลีเด็ดจากตำนานรายการเด็กชื่อดังโบนีฮานีทางช่อง EBS ที่คนเกาหลีทุกคนนั้นร้องตามได้ทันที เพลงนี้ถูกนำมาใช้ในคลิปสั้นต่างๆ โดยจังหวะสนุกสนาน เหมาะกับการเต้นหรือทำคอนเทนต์ โดยเพลงนี้ขึ้นไปอันดับสูงสุดที่ 27 ในชาร์ต Melon Hot 100 ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับเพลงแรปที่ featuring กับนักร้องแนวทรอตและไม่ใช่เพลงจากไอดอลชื่อดัง อันดับที่ 6 เพลงรักแห่งปีที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนำไปเปิด Starting with You หรือ ชิจาเกไอโดยศิลปินมาร์คทุป เพลงบัลลาด R&B Soul ที่โด่งดังมากในปี 2025 โดยได้ปล่อยออกมาช่วงปีใหม่ ซึ่งแฟนที่ชื่นชอบเพลงบัลลาดของมาร์คทุปก็ชอบมาก แต่ยังไม่ mass ในวงกว้าง จุดเปลี่ยนสำคัญคือ พักดาเฮ นักร้องยูทูบเบอร์ชื่อดัง นำเพลงนี้มาร้อง cover ลงช่อง และตัดลงในคลิป Short กับ TikTok ด้วยเสียงที่ใสและสูงมาก ทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัล และพักดาเฮก็มาร้อง cover อีกหนึ่งเวอร์ชันก่อนที่คลิปจะได้รับความนิยมมากในเกาหลี วิดีโอของดาเฮได้รับยอดวิวถล่มทลาย จนเพลงต้นฉบับกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง และขึ้นไปติดอันดับต้นๆของชาร์ตเพลงของเกาหลี โดยกระแสแรงนี้เองจึงเกิดเป็น duet version ที่มาร์คทุปชวนพักดาเฮมาอัดเพลงเวอร์ชัน Official Duet ทำให้เพลงนี้นั้นขึ้นชาร์ตทุกสำนักแซงหน้าเพลงไอดอลหลายวงในช่วงนั้นเลย เพลงนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการเริ่มต้นชีวิตคู่ เปรียบเทียบความรักหรือตัวตนของเรานั้น เหมือนเด็กที่เพิ่งเกิดใหม่ในทุกครั้งที่ได้รักใครสักคนอย่างแท้จริง ชาวเน็ตได้ค้นหาเนื้อเพลงเพื่อไปเขียนในการ์ดแต่งงาน นอกจากนี้เนื้อเพลงยังได้พูดถึงการที่คนสองคนมาเจอกัน ในช่วงเวลาที่เหมาะสมและความรู้สึกยิ่งใหญ่เหมือนหยุดเวลาเอาไว้ เนื้อหาเพลงนี้นั้นจะมีความเป็นกวีสูงมาก มีการเปรียบเปรยกับทั้งดวงดาว ลมหายใจ และฤดูกาล โดยท่อนฮุกที่กินใจ แปลเป็นไทยว่าในทุกการเริ่มต้นของฉันจะมีเธออยู่เสมอ และในท่อนฉันจะโอบกอดเธอไว้ ในช่วงเวลาที่ยังหายใจได้ เพลงนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ยอกจูแห่ง หรือการกลับมาติดชาร์ตที่น่าทึ่งที่สุดในปี 2025 เลยก็ว่าได้ โดยในเมลอนชาร์ตได้ไต่ขึ้นไปสูงถึงอันดับที่ 8 ในช่วงกลางปี 2025 โดยยังสามารถยืนระยะติดท็อป 50 ได้ยาวนานหลายเดือน ไม่เพียงแค่นั้นยังครองอันดับ 1 ในชาร์ตเพลงร้องคาราโอเกะใน Circle โนแรบังชาร์ตต่อเนื่องหลายสัปดาห์ กลายเป็นเพลงชาติคาราโอเกะเพลงใหม่ที่วัยรุ่นเกาหลีต้องมาท้าดวลเสียงสูงกัน แม้จะเป็นเพลงจากศิลปินสายอินดี้บัลลาด แต่ด้วยกระแสที่ดีมากทำให้มีชื่อเข้าชิงเวทีใหญ่ระดับประเทศด้วย โดยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Song of the Year เพลงแห่งปี และเข้าชิงสาขา Best Solo Artist สำหรับศิลปิน Mark Tup นอกจากนี้ Golden Disc Awards ครั้งที่ 40 ที่จัดขึ้นในปี 2026 เพลงนี้ยังได้เข้าชิงในสาขา Digital Song บอนซัง มาถึงอันดับ Top 5 ในอันดับที่ 5 จะเป็นใครไม่ได้นอกจากเพลงที่สั่นสะเทือนโลก APT หรือ APT จาก ROSÉ featuring Bruno Mars
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you?
เพลงนี้ปล่อยตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2024 และมีกระแสดียาวข้ามปี เนื้อหาเพลงได้หยิบยกเกมในวงเล่าเกาหลี อาพาถึมาทำเป็นเพลงป๊อปพังสุดมัน ทั้งติดหูทั้งสนุกจนฝรั่งสามารถร้องตามกันได้ ยอดค้นหาก็พุ่งเพราะหลายคนก็อยากรู้วิธีเล่นเกมกับเนื้อเพลงในท่อนแรป ซึ่งเพลงนี้ก็ทำ Perfect All Kill กวาดที่ 1 ทุกชาร์ตเกาหลี ขึ้นอันดับ 1 Billboard Global 200 คว้ารางวัล Song of the Year จากงานมาม่าประจำปี 2025 และยังสร้างสถิติอีกเพียบ ตัวยอดวิวปัจจุบันก็ทะลุพันล้านวิวไปแล้วบน YouTube กลายเป็นเพลงที่เด็กวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกคนร้องตามได้ และแล้วก็มาถึงหนึ่งในเพลงที่มาแรงที่สุดในปี 2025 อันดับที่ 4 Your Idol จาก Saja Boys หนึ่งในเพลงประกอบภาพยนตร์จากว่าที่แอนิเมชันแห่งปี K-POP Demon Hunters
Now we running wild.
Yeah, I'm all you need, I'ma be your idol.
เนื้อเพลงพูดถึงการครอบงำจิตใจ การทำให้แฟนคลับหลงไหลจนโงหัวไม่ขึ้น และยอมมอบทุกอย่างให้กับไอดอล โดยมีท่อนที่สื่อถึงการเป็นศาสดาหรือพระเจ้าของแฟนๆ ที่ผู้สร้างและนักแต่งเพลงอย่างอีแจก็เปิดเผยว่าได้แรงบันดาลใจเพลงนี้มาจากเพลงยุคแรกๆของ EXO และเพลงสวดในโบสถ์เพื่อให้เพลงนี้ดูลึกลับและทรงพลังเหมือนลัทธิบูชา
Listen, 'cause I'm preaching to the choir. Can I get the mic a little higher?
นอกจากนี้ยังมีโปรดิวเซอร์ชื่อดังจากค่าย The Black Label อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็น 24 Vince Kush รวมถึงทีมโปรดิวเซอร์ IDO ผู้อยู่เบื้องหลังเพลงฮิตของ Blackpink และ Big Bang รวมถึงศิลปินในค่ายตึกดำมากมายทำให้สาวดนตรีนั้นมีความเป็น K-pop สูงมาก เพลงนี้ยังสร้างประวัติศาสตร์ในชาร์ตเมื่อจะเป็นขึ้นอันดับที่ 1 ใน US Daily Top Songs กลายเป็นเพลง K-pop วงบอยกรุ๊ปเพลงแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำได้ แม้จะไม่ใช่วงที่มีอยู่จริงก็ตาม ใน Billboard ชาร์ตของอเมริกา ก็ไต่ขึ้นถึงอันดับที่ 4 ของ Billboard Hot 100 ซึ่งถือว่าหายากมากที่เพลงจากแอนิเมชันจะขึ้นมาสูงเท่านี้ และไปติดท็อป 10 ในหลายชาร์ตจากหลากหลายประเทศด้วย
Now we running wild. You're down on your knees, I'ma be your idol.
อันดับที่ 3 กับเสียงที่คุ้นเคยของ 10 cm หรือ ชิปเซนจิ กับเพลง To Reach You เพลง Opening ของแอนิเมชันเรื่องฝากใจไปถึงเธอ หรือ คิมินิโทโดเกะซีซั่น1โดยเป็นเวอร์ชั่นภาคเกาหลีเมื่อปี 2010 หรือก็คือ 15 ปีก่อน
언제나 말한 이런 기분도 신이 나서 날아갈 정도로 웃었.
เดิมทีเพลงนี้นั้นเป็นเพลงในตำนานที่แฟนเพลงเรียกร้องให้นำมาลงในสตรีมมิ่ง เพราะว่า 10 cm นั้นเคยร้องเอาไว้เพราะมากแต่ไม่มีการปล่อยออกมาเป็นทางการจนกระทั่งมีการเคลียร์ในเรื่องของลิขสิทธิ์และได้ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมีนาคมปี 2025 เนื้อเพลงสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์สดใสและความพยายามที่ส่งความรู้สึกไปให้คนที่เราชอบซึ่งก็เข้ากับเนื้อเสียงของ 10 cm เป็นอย่างมากจุดเปลี่ยนสำคัญของเพลงนี้ก็คือเวอร์ชั่นของจูอูแจนายแบบนักแสดงคนดังที่ทำให้เพลงนี้กลับมาดังระเบิดในปีนี้ เดิมทีจูอูแจร้องเพลงนี้เป็นการ cover ในช่อง YouTube ของตัวเอง แต่ด้วยน้ำเสียงที่นุ่มทุ้มและจริงใจทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัล คนเกาหลีแห่กันแชร์จนยอดวิวถล่มทลาย แฟนๆหลายคนเรียกเวอร์ชันของเขาว่าเวอร์ชันเด็กโข่งหรือเวอร์ชันรุ่นพี่ที่แอบชอบ เพราะจูอูแจร้องออกมาได้ feel แบบเขินอายเหมือนเด็กมัธยมทั้งที่ตัวจริงนั้นโตแล้ว โดยกระแสที่ดีมากจึงได้เกิดเป็นเวอร์ชัน collab กับเจ้าของเพลง 10 cm จนเกิดเป็นโมเมนต์ในตำนานขึ้น stage รายการเพลง Show Music Call ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2025 โดยภาพลักษณ์บนเวทีที่ดูเข้ากันแบบแปลกประหลาด เพราะ 10 cm ตัวเล็กใส่แว่น ยืนข้างจูอูแจ ที่เป็นคนตัวสูง แต่มีบุคลิกหน้าตาย ชาวเน็ตจึงแซวว่าเป็น feel อาจารย์กับลูกศิษย์หรือพี่ชายตัวเล็กกับน้องชายตัวยักษ์ ทั้งคู่นี้ถ่ายคลิป challenge เพลงนี้ลงในคลิปสั้นทั้งทาง TikTok กับ Reel ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก 10 cm ยังได้เคยกล่าวสัมภาษณ์แบบขำๆว่าตอนแรกนึกว่าจูอูแจร้องล้อเลียน แต่พอฟังดีๆ เอ้า ร้องเพราะเฉย กระแสเพลงนี้ดีมากจนทำให้ To Reach You ทำ All Kill ได้ในปี 2025 โดยสามารถขึ้นอันดับ 1 Melon Top 100 และขึ้นอันดับ 1 แบบ Real Time กับรายวันของ Genie และ Bucks อีกทั้งติดอันดับ Top Trending บน YouTube Music Korea ถือเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเพลงหนึ่งของ 10 cm ในรอบหลายปี ส่วนหนึ่งก็ได้อานิสงส์จาก Netflix ที่นำแอนิเมชัน Kimi ni Todoke ซีซั่น 3 มาฉายทางสตรีมมิ่ง Netflix ทำให้กระแสเพลงนี้กลับมาบูมขึ้นอีกครั้ง นอกจากนี้ในงาน KBS Song Festival ประจำปี 2025 มี stage พิเศษที่ 10 cm จะได้ร้องคู่กับมินจูจากวง ILLIT ด้วย
천진단만한 이런 기분도 신이 나서 날아갈 정도로 웃었던 날.
อันดับที่ 2 กลับมาที่หนุ่มๆ Saja Boys อีกครั้งกับเพลง Soda Pop
My little soda pop, you're all I can think of. Every drop I drink up, you're my soda.
เพลงที่เปลี่ยนอารมณ์จากอันดับ 4 มาเป็นความสดใสซาบซ่า เหมือนเปิดขวดโซดา เป็นเพลงเต้นที่เด็กเกาหลีเอาไป cover ในงานโรงเรียนทั่วประเทศ ยอดค้นหาเพลงนี้สูงเพราะท่าเต้นและท่อนฮุกที่ร้องตามได้ง่าย ซึ่งนอกจากในเกาหลีแล้วต่างประเทศเพลงนี้ก็ mass ไม่แพ้กัน เด็กไทยเราก็ร้องตามกันได้ และยังมีเวอร์ชั่นอีหล่าโซดาป๊อปด้วย
อีลาโซดาป๊อป คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่ม
เพลงนี้ขึ้นอันดับ 1 Real Time ทุกชาร์ตหลักตอนปล่อยเพลงออกมา และเป็น Viral Challenge อันดับ 1 ใน YouTube Shorts Korea อีกทั้งยังติด Top 5 ของ Billboard Hot 100 การที่ Soda Pop สามารถติดอันดับ Top 10 พร้อมกับเพลง Your Idol ทำให้ Saja Boys นั้นเป็นศิลปิน K-pop วงที่ 2 ในประวัติศาสตร์ต่อจาก BTS ที่มีเพลงติด Top 5 หรือ Top 10 บน Billboard Hot 100 ได้ พร้อมกันถึง 2 เพลงในสัปดาห์เดียว ส่วนใน Global 200 ของ Billboard ก็ติดอันดับ Top 10 เช่นกัน ยอดสตรีมมิ่งใน Spotify ก็ขึ้นไปสูงมาก และยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แฟนเพลง K-POP หลายคนก็ออกความเห็นว่าเพลงนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับเพลงบอยกรุ๊ปยุค Gen 2 Gen 3 เช่น SHINee ยุคแรก Teen Top หรือวง NCT Dream ช่วงเดบิวต์ดนตรีจะเน้นไปที่ synth-pop ที่จังหวะสนุกสนาน ท่าเต้นมีความพร้อมเพรียงและแข็งแรง นอกจากนี้เสียงของเควินวู อดีตสมาชิกวง U-KISS ก็โดดเด่นมากในเพลงนี้ด้วย
You're my soda pop, gotta drink every drop.
และแล้วก็มาถึงอันดับ 1 เพลงที่ชาวเกาหลีค้นหามากที่สุดของปี 2025 ได้แก่ Golden จากวง HUNTR/X หนึ่งในเพลงหลักของ K-POP Demon Hunters ที่ร้องโดย HUNTR/X มีความน่าสนใจและสถิติโหดไม่แพ้วงตัวร้ายอย่าง Saja Boys เลย โดยเพลงนี้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเพลง K-POP แม้จะเป็นวงสมมุติที่เกิดขึ้นในแอนิเมชันก็ตาม โดยเฉพาะในฝากฝั่งของ Girl Group โดยสามารถขึ้นอันดับที่ 2 ใน Billboard Hot 100 ซึ่งเป็นการทำลายสถิติของ Girl Group K-POP ที่เป็นคนจริงๆ ทั้งหมดกลายเป็นเพลง K-POP วง Girl Group ที่ทำได้สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาร์ตนี้ แซงหน้าสถิติของ Blackpink ยอดสตรีมมิ่งก็ไปติดท็อป 10 ในหลากหลายประเทศ และบางชาร์ตก็ขึ้นถึงอันดับที่ 1 เลย เช่น Spotify โดยเป็นเพลงที่มียอดสตรีมเสถียรมากๆ เพราะเป็นเพลงแนว Girl Power ที่หลายคนฟังแล้วได้ปลุกใจตัวเอง โดยวง HUNTR/X ได้ศิลปินตัวจริงเสียงจริงมาให้เสียงร้อง โดยได้ใช้นักร้องหญิงสาย R&B และ Hip Hop มารวมตัวกัน ประกอบไปด้วย ออเดร นูนาศิลปิน R&B Hip Hop ลูกครึ่งเกาหลีอเมริกันที่มีเสียงเท่และมีเอกลักษณ์ เรย์อามีศิลปิน Alternative Pop สุด fierce ที่มีคาแรคเตอร์สุด unique และอีเจโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงและนักร้อง ซึ่งเธอนั้นเคยเป็นเด็กฝึกของค่าย SM ทั้ง 3 คนเป็นที่สนใจอย่างมากจากผลงานให้เสียงร้องทั้ง 3 ตัวละครหลักนี้ จนได้โอกาสไปออกรายการต่างๆ มากมาย สไตล์ดนตรีของเพลงนี้เป็นแนวฮิปฮอปผสมกับป๊อปที่ beat หนักแน่น เป็นแบบสไตล์ Girl Crush มีความอินเตอร์สูงมาก เพลงนี้ถูกใช้เป็นเพลงใหม่ที่ถูกปล่อยออกมาในเรื่องเพื่อสู้กับเพลงของ Saja Boys เนื้อเพลงสะท้อนตัวละครรูมินางเอกของเรื่อง ซึ่งอีแจผู้ให้เสียงร้องเป็นคนร่วมเขียนเนื้อร้อง และทำนองหลักร่วมกับทีมโปรดิวเซอร์ไม่ว่าจะเป็น Mark Sonnenblick และ 24 จาก The Black Label เนื้อเพลงท่อน I'm Done Hiding Now I'm Shining ก็มาจากชีวิตจริงของเธอ ที่เคยเป็นเด็กฝึกค่าย SM นานถึง 10 ปี แต่ไม่ได้รับโอกาสเดบิวต์จนผันตัวมาทำเบื้องหลัง เพลงนี้จะเป็นเหมือนกับการประกาศของเธอ ว่าตอนนี้เธอได้เปล่งประกายขึ้นจริง ๆ แล้ว แฟนหนังและแฟนเพลงชื่นชอบเพลงนี้มาก จนทำให้เพลงนี้ติดอันดับที่ 1 การค้นหาบน Google ของชาวเน็ตเกาหลี
No more hiding, I'll be shining like I'm born to be. No time, no rules, no lies. That's who we're born to be.
ต้องบอกเลยครับว่าปี 2025 กระแสจาก K-POP Demon Hunters มาแรงมากจริงๆ โดยถูกค้นหาไปถึง 3 เพลงจาก Top 5 แต่เพลงอื่นๆ ก็มีเรื่องราวน่าสนใจไม่แพ้กัน และแฟนๆ ช่องโอติ่งล่ะครับ ในปี 2025 ค้นหาเพลงไหนบ่อยที่สุด หรือชอบเพลงไหนมากที่สุดใน 10 อันดับนี้ ร่วมคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับใครชอบคอนเทนต์สรุปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องโอติ่งนะครับสำหรับวันนี้ อันยอง